หนุ่มๆอิจฉาทั้งประเทศหลังนิกกี้ ณฉัตรแชร์ภาพคู่สาวสวยที่ดังระดับเอเชียคนนี้เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดาแฟนคลับสุดๆ เพราะเมื่อวันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิกกี้ ณฉัตรได้โพสต์ภาพคู่สาวสวยหุ่นแซ่บอย่างเรลินแบ็ก แอท เรลินแบ็ก สาวคนดังที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้าน โดยภาพนี้นิกกี้ได้ระบุแคปชั่นว่าสวยมาก หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนิกกี้เก่งมาก ดึงเสน่ห์เรออกมา น้องเขาน่ารักเป็นกันเองสื่อสารกันเข้าใจ แค่นี้ก็ดีมากๆ สวยจริง สวยมาก คนนี้สวยมากๆๆ ชอบเลย เลซี่ เลลิแบล็ก หรือคาเอดะ อาซากุระ ดาราหนังเซ็กซี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันเธอมีอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวโอซาก้าแต่กำเนิด ต่อมาเธอตัดสินใจเดินทางมาประเทศเยอรมัน เพื่อศึกษาวิชากฎหมายและการเมือง จนกระทั่งชีวิตพลิกผัน มีเพื่อนชาวเยอรมันได้ชักชวนเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในช่องของ มารีจูน ออริ จนกลายเป็นนักแสดงหนังแนวเซ็กซี่แถวหน้า